สวัสดีค่ะ มาพบกับอีสานฮอลแลนด์อีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะ พวกเราก็ยังอยู่ที่ประเทศเดนมาร์กค่ะ อยู่ที่บ้านของอีสานเดนมาร์กนะคะ เนื่องจากว่าพวกเราพากันไปเก็บเชอร์รี่มาเมื่อวานนะคะ สดๆจากต้นเลยนะคะ เอ็ดดี้ก็เลยเกิดไอเดียอยากจะทำพายเชอร์รี่นะคะ เป็นการทำพายเชอร์รี่ครั้งแรกเลยนะคะ ก็ต้องมาลุ้นกันค่ะว่าจะทานได้หรือไม่ได้นะคะ รสชาติจะเป็นยังไงนะคะ นี่นะคะ หน้าตาของพายเชอร์รี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อบออกมาก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ ก็จะทานคู่กับไอศครีมนะคะ ข้างในก็จะเป็นเนื้อเชอร์รี่กวนกับน้ำตาลนะคะ แล้วก็ข้างนอกก็จะเป็นเนื้อพายค่ะ วันนี้นะคะ คู่เขยอีสานฮอลแลนด์กับอีสานเดนมาร์กนะคะ ก็จะพากันทำอาหารให้พวกเราทานนะคะ อีสานฮอลแลนด์ก็เสนอตัวทำพายนะคะ เป็นขนมหวานนะคะ ส่วนคุณลุงอูลิกนะคะ อีสานเดนมาร์กก็จะโชว์ฝีมือทำอาหารเย็นให้พวกเราทานนะคะ เป็นอาหารเดนมาร์กนะคะ นี่นะคะก็คือขนมปังที่อูลิกเป็นคนทำนะคะ
Du tager det med hjem.
<laughs>
Ja.
แล้วอุตส่าห์เฮ็ดจ้า แล้วเฮ็ดขนมปังให้กินจ้า
ว้าว
อ๋อ มันเป็นขนมปังธัญพืชใช่ไหม
อืมไม่ใช่ธัญพืชมันเป็นแบบนิ่มๆอืมเออ
เป็นแบบว่าอันนี้คล้ายว่า โฮบิท ส่วนทาร์ตเชอร์รี่นะคะ ก็จะทานคู่กับไอศครีมนะคะ
ส่วนนี้ขอนำเสนอแอนแยกดิเซ
เอ็นอันนี้
Make for Lucas แอนยาบอกว่าทำให้ลูคัสชิม
แอนยา แอนยาทำเมนูพิเศษให้น้องดูกัน แคบหมูเชื่อมช็อกโกแลต เอา
แอนยามาชิมดูสิแคบหมูเชื่อมช็อกโกแลต
เอาลูกัสชิมดู
Nej, tak.
แอนยาไอเดียของแอนยานะนี่ เอาชิมดู
อันนี้ออกกันลูก
แคบหมูเชื่อมช็อกโกแลต
Det er ved at være tøj. Nå.
Oh, yummy.
อร่อยไหม
Ik wil een keer samen maken, oké?
เดี๋ยวจะชิมขนมปังพ่อใหญ่อูลิก
วันนี้มันต้องกินกับอันนี้นะแค่นี้แค่เฉยก็ได้
เออมันกินกับเนยบ่ มันคืออะไรนี่ เนยใช่ไหม First bite
Sugar. Sugar. Piña. Sugar.
อร่อย
Sugar.
มันเป็นขนมปังที่แบบว่าเหมือนมีความเค้กด้วยเนาะ มีความแบบว่านุ่มเหมือนคล้ายๆเค้กอ่ะ
เหรอ
มันไม่ใช่แบบเนื้อขนมปัง
Det ligner kage, siger hun.
Piña. Sugar. Nee, sugar.
แต่มันอร่อยนะ
Nee, sugar.
อร่อย
Piña, my nose.
แล้วก็ yummy
Yummy.
เป็นยังไงขนมปัง
นุ่ม
เนาะ
หอม
มันนุ่ม
Fire again, piano.
อร่อยนะกินกับเนยเข้ากันมากค่ะ Lekker.
No.
Good. Smaakt goed.
I want this.
I otte stykker, mor.
ทำมา
ดูความเยิ้มของเชอร์รี่ข้างในนะคะ
อุ้ย
Oh no!
Oh no.
ลุ้นว่าแม่จะหั่นได้ไหมใช่ไหม
ว้าว
Den er til dig, mor. Nej, til Eddie.
มัวใจไหม
ใช่เลยจ้า
อืม
ว่าเอ้ามันคือเรียกสั่น
What?
มันคือเป็นจัง ซี่
Not too hot.
Too hot?
มันต้องเอาไปเซ็ตเอาต้องเอาไปเซ็ตในตู้เย็นก่อนมาพูดถึงเนาะ
Okay. It's too hot already.
แต่ก็กินไปเลยกินกับ
I think not still too hot inside.
โอเค
เดี๋ยวใ ห้อูลิ
Die is nog voor mij, mama.
กคนแรกนะคะ
อ่ะลูคัสครับ
Die is nog voor mij, mama.
โอเค มันต้องกินอย่างนี้แหละสแกตเวส
โอเค let's try.
Mama, die is nog voor mij. Laatst, papa.
อืม
How? Taste good?
Good.
Yes.
ลูคัส let's go.
So.
Phew.
That's good.
<laughs>
<laughs>
มันจะกินหมดไหมลูคัส let's go ไปดิ
Det er godt.
แต่มันร้อนไปเนาะ
Nou, you see, very hot.
Cheese
คือปกติมันต้องไปใส่ตู้เย็นก่อนหรือ เปล่า
Papa, wat is dit?
เนี่ย
ใช่ไหม ใช่ปะ
เอา
Zep you.
อร่อยไหมป๊าป๊า
อืม
เฮ็ดเอง
เฮ็ดเองอะไร
ทำเองอร่อยเอง
อืมเชอรี่
แอนย่าอร่อยไหม
มันกินไอติม
เอามันไปกินอันเค้ก
Perfect.
Perfect อีดีบอก
อืม
ยังไม่ค่อยอยากจะเชื่อสักเท่าไหร่ฉันต้องชิม
เอาหมูแซ่บไปเลยดิหมู
แต่ว่าพูดถึงทำเฮากินตอน เย็นมันสิดีกว่า
Ik heb een pit van de kerst.
นี้บ่ ลูกัส
มันต้องกินแบบนี้
Ja, dat ze helemaal niet goed gedaan.
มันต้องกินร้อนๆแบบนี้แต่
Dat ze niet goed gedaan.
มันเข้ากันเลยนะ
เหรอ
มันหอมมากเลย
Pamoen, Pamoen,
เดี๋ยวต้องทำอีกเรื่อยๆ
เอ็ดดี้
Pamoen,
very good.
Mama, Pamoen.
Thank you.
เดี๋ยวจะลองชิมนะคะ
ใส่ลงไป
เดี๋ยวชิมเฉพาะไอ้เค้กก่อน
Dat weet ik.
แล้วค่อยชิมคู่กับไอติม
Nej, jeg har ikke noget glas. Det var bare,
Oh.
hvis du havde et glas med noget. Er det dit?
Lecker.
Nee.
Er det ikke dit?
Ich vind lecker dan apotheek.
Der
<laughs> Nou, weten we
er ingen, der har råd.
wat,
รสชอบ
weet ik wat we voortaan moeten maken. Hm?
มุดฟากมาเกินปะ
<laughs>
อันนี้กินคู่กับไอติมนะคะ
Alleen in de zomer, alleen als de kersen zijn.
ไม่อร่อยอย่างนี้ปะ
ยิ่งทานกับไอติมยิ่งเข้ากันค่ะ
อือฮึ
ฟายาอร่อยไหม อร่อยนะ ฟายาก็ชอบใช่ไหม
Thank you.
แซ่บบ่ข้าวโพดแซ่บบ่ ข้าวโพดแซ่บบ่
Heb you?
No, I think the pie
Heb you?
is a
ฟายาล่ะแซ่บบ่ฟายา
little bigger.
แซ่บอยู่จ้า
The higher, that's the unstable it becomes.
Hij zegt echt niks.
And there was, you see how hot it was.
I gonna show she jump over that stone. You can? Yeah?
Doe eens, Piranha.
Let's see. Wow!
โอ้นกเอ็นเกีย
Can you do another time?
Bravo!
ลูกกาเฮ็ดได้บ่
Kan Lucas ook?
บ่ได้ดอกลูกกา
Ja, Lucas, kan hij ook?
ลูกกาบ่ได้ดอกลูก
Ja!
<laughs> ขำบ่ได้คือเขา
Dat kan ik alleen.
ค่ะหลังจากทานของว่างกันแล้วนะคะ พวกเราก็มากันที่ทะเลนะคะ ลูกัสอ้อนป้ามนนะคะ ว่าอยากจะให้พามาเก็บหอยที่ทะเลนะคะ วันนี้พวกเราก็เลยยกทีมมากันที่ทะเลเลยนะคะ อากาศวันนี้ก็ไม่ค่อยจะเป็นใจสักเท่าไหร่นะคะ มีลมค่อนข้างแรงแล้วก็มีฝนตกด้วยค่ะ เราเก็บหินได้สักพักหนึ่งก็ต้องรีบพากันกลับบ้านนะคะ เพราะว่าฝนตกลงมาค่ะ ส่วนน้องลิซ่านะคะ ก็ชอบมองดูคลื่นทะเลมากๆเลยค่ะ เพราะว่าน้องไม่ค่อยได้เห็นทะเลนะคะ ก็นานๆจะเจอทะเลกับเขาทีค่ะ ก็เลยตื่นเต้นกับคลื่นทะเลเป็นพิเศษค่ะ ที่ทะเลนะลูกไม่มีไดโนเสาร์นะ อะไรอ๋อปลา มันตายแล้วใช่ไหม มันตายแล้ว
Mama, genau. Mama, genau.
มันตายแล้วลูก มันตายแล้ว
Mama, genau.
อันนี้ปลานี่ ปลาแห้งตัวนี้
Wow! Ik heb dit gevonden!
Ja, gooi weg, vis, een paar.
Come on, look this!
โอ้ยที่สาลายมาหรือมดนี่เอามานี่เอาไหมนี่ เอาหมด เอาหมด เอาหมดทุกสิ่งทุกอย่าง บ้าน
What?
บ้าน
<laughs> อุ้ยอันนี้
อันนี้พิเศษมากค่ะพี่ยาหาย พี่ยาหายมา เขาแกได้ปะ
แกะได้
สาลายเดี๋ยว
มันมีสาหร่าย
อบกินได้ปะเนี่ย
เอาไปอบกินให้แม่งอบกินไป
Strak, hè?
<laughs>
เอ้ยมันคือความสามารถดีๆเราว่าที่หนักแต่ละลูกกันเดี๋ยวแม่ซื้อให้โอ้ แค่เอาแต่ก้อนใหญ่ๆ
เนี่ย
เอาป้าถือให้ลูกชายเจ้า <laughs> มันหนัก หนัก
เป็นไงต่อ
โอ้
มันไม่เคยมาลูก
อุ้ยเต่าทองทะเลหรือเปล่าเนาะ
เออมันเป็นเต่าทองทะเล
เต่าทองทะเล ลิซ่าทำอะไรอยู่คนเดียวค่ะมาดูค่ะ เอา ข้าวโพดม้วนข้าวโพดจิ้มช็อกโกแลต
หรอ
เอาไม่อยากกินข้าวโพดจิ้มช็อกโกแลตผู้เดียว โอ้ย แซ่บบริษัท อร่อยไหมคะ อร่อย ลองใส่รองเท้าพี่ฟาย่านะ เอาเดินดูซิเดินได้ไหม <laughs> เอาเดินดู
ไม่ได้ดูรองเท้า มันไม่มีอีกแล้วข้าวโพดเนี่ย
หมดแล้วเขาพักกันกินแป๊บเดียวเดียวมน กินอันหมดแป๊บเดียวภายในพริบตาเลยข้าวโพดอ่ะ ค ตอนนี้อาหารเย็นของพวกเราก็เสร็จแล้วนะคะ ฝีมือลุงอูลิกนะคะ ก็จะมีหมูอบนะคะ ซึ่งอบไปทั้งหนังหมูเลยนะคะ ก็จะทานคู่กับซอสเดนมาร์กนะคะ เป็นซอสสีน้ำตาลนะคะ รสชาติอร่อยกลมกล่อมมากค่ะ และก็จะมีแครอทต้มมันฝรั่งต้มนะคะ ส่วนของมันฝรั่งก็จะเป็นมันฝรั่งที่อ่อนนะคะ อร่อยมากค่ะ แล้วก็จะทานคู่กับกะหล่ำดองสีม่วงนะคะ ส่วนรสชาตินะคะ ก็อร่อยถูกใจเด็กๆเลยนะคะ โดยเฉพาะหนังหมูนะคะ หนังหมูกรอบๆลิซ่าและลูกัสชอบมากๆเลยค่ะ ส่วนเอ็ดดี้นะคะ ก็ติดใจอาหารเดนมาร์กค่ะ ซัดไปทั้งหมด 2 จานนะคะ
เกลียด
มาไหม
อะไรนะลูก
Mama เกลียด
ช็อกโกแลตเหรอลูก ช็อกโกแลตซอสลิซ่าบอกซอสช็อกโกแลต
Chocolate. Only chocolate. Is your chocolate?
Dat genoeg hoor.
กินนมกินนมกินนม
เป็นไงบ้าง
กินนม
Very very tasty.
มากิน นม
Thank you.
มากินนม
Thank you for food. แซ่บหนังหมู เป็นตาเฮ็ดหมูกรอบให้กินดีแซ่บปะ เนาะ
อืม
อร่อยไหมเยี่ยมแล้วลูก คุณลุงอุลิกทำอร่อยมากค่ะ
อืม
ฝีมือลุงอลิกอร่อยมากค่ะ ลูกัสชอบกินหมดเลยนะคะ ลูกัส will you say thank you well ลุ
Thank you well.
งอุลิก de in Engels hoe je moet zeggen weet je?
Thank you, Ulrich.
Thank you. Thank you very much.
Thank you very much.
Thank you very much. บีมัน เลย
Lucas, no. Lucas, no.
ชื่อว่าตำแตงเลย
Lucas,
บางคนกินไปกินหัวตำแตงตำหัวโคลบี
Hij is een lily. No.
ผู้เพิ่นกินจนเบื่อแล้วเนาะ
อืม แล้ว
No.
อีกสักพักไปตำแตง
No. No. Lucas, no. Lily.
ค่ะสำหรับอาหารมื้อนี้ก็อิ่มอร่อยกันอีกแล้วค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณเชฟใหญ่จากเดนมาร์กนะคะ คุณลุงอูลิกค่ะ ที่ลงมือทำอาหารเดนมาร์กให้พวกเราทานนะคะ แล้วก็เอ็ดดี้ด้วยนะคะ ที่ทำอาหารว่างเป็นพายเชอรี่ให้พวกเราทานค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่สนุกสนานมากๆเลยนะคะ โดยเฉพาะเด็กๆนะคะ ที่ได้พากันมาเที่ยวทะเลค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเกิดว่าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ